ขุดฟรีอยู่ที่5 hash 5 GH ต่อ 5 GH ต่อวินาทีนะครับ ก็กำลัง เพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมช่อง Moneyonline นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับในช่องก็จะมีเว็บเคมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนดูคลิปไหนอยู่นะครับก็หากสงสัยก็คอมเมนต์มาถามผมในคลิปนั้นได้นะครับว่ายังจ่ายอยู่หรือเปล่าผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ โอเคก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ผมก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเว็บขุดเหรียญ LTC นะครับนี่นะครับขุดเหรียญ LTC โอเคเดี๋ยวเรามาดูหน้าเว็บก็มีการลงทะเบียนของฉันแล้วก็ถอนออกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับตรงนี้เพื่อนๆสงสัยตรงไหนก็มาดูได้นะครับตรงนี้ โอเคก็เขาบอกว่าถอนฟรีโดยไม่ต้องฝากนะครับนี่นะครับ โอเคตรงนี้จะเป็นสถิตินะครับก็มีผู้ใช้อยู่ทั้งหมด 65,022 คนนะครับยอดเงินฝากก็อยู่ที่ 6.839 LTC นะครับที่ถอนออกไปแล้วก็อยู่ที่ 2.604 LTC นะครับเว็บนี้เปิดมาได้ 10 วันนะครับเพิ่งเปิดนะครับเว็บนี้ โอเคก็ประมาณนี้วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับวิธีการสมัครก็กดที่คำว่าเริ่มตรงนี้นะครับ นี่นะครับเขาบอกอย่าลืมใช้ที่อยู่ Faucet Pay LTC เท่านั้นมิฉะนั้นคุณจะไม่สามารถถอนออกได้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Faucet Pay นะครับมาตรงที่คำว่า Deposit ตรงนี้นะครับ พอเสร็จปุ๊บก็ให้เพื่อนๆมา Copy ลิงก์กระเป๋าของ LTC ใน Faucet Pay ไปใส่นะครับ อย่างนี้ก็ Copy อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือกดคลิกไปอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วเราก็เอามาวางตรงนี้นะครับ พอเสร็จปุ๊บเรากดเริ่มขุดได้เลยนะครับ โอเคก็พอเข้ามาในหน้าเว็บก็จะขึ้นประมาณนี้ตรงหน้าเว็บก็จะมีบอกอะไรบ้างนะครับเป็นมูลค่าเหรียญปัจจุบันนะครับตอนนี้ เหรียญตอนนี้ LTC ก็มีขึ้นมีลงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นยอดผู้อ้างอิงผมก็ยังไม่ได้เชิญเพื่อนนะครับสมัครมาครั้งแรกได้กำลังขุดฟรีอยู่ที่5 hash 5 GH ต่อ 5 GH ต่อวินาทีนะครับก็กำลังขุดทั้งหมดนะครับตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องคำนวณกำไรนะครับตรงนี้อันนี้จะเป็นรายละเอียดกำไรนะครับก็ขุด1วันได้อยู่ที่ 5,000 ซาโตชินะครับ1สัปดาห์อยู่ที่ 35,000 นะครับ1เดือนก็จะได้อยู่ที่ 150,000 ซาโตชินะครับก็3เดือน 400,000 นะครับ1ปีก็จะได้อยู่ที่ 0.018 นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูหน้าเว็บกันก่อนนะครับหน้าเว็บตรงนี้ก็จะเป็นประวัติบัญชีนะครับผมก็ยังไม่ได้เคยถอนออกเลยนะครับ โอเคผมก็สมัครมาเมื่อวันที่6เดือน12นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นยอดเงินฝากผมก็ไม่ได้ฝากนะครับ แนะนำให้ทำฟรีดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการถอน ก็ยังไม่มีอยากจะมาถอนไปพร้อมเพื่อนๆของวันนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการอ้างอิงการเชิญเพื่อน ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครอันนี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับ เว็บนี้เขาทำงานอย่างไรลงทะเบียนโดยใช้ที่อยู่ Faucet Pay ของคุณนะครับ เข้าสู่ระบบบัญชี จำนวนถอนขั้นต่ำนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถอนขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับ ยอดเงินฝากนะครับ ตรงนี้ก็ ไม่แนะนำให้ฝาก อันนี้จะเป็นอัตราการขุดนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็ลองมาดูได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข่าวนะครับ ก็คืออัปเดตของเว็บนะครับ ว่าเว็บเขาอัปเดตอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์สนับสนุนนะครับ ตรงนี้ศูนย์สนับสนุน ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ โทรเลขตรงนี้ก็คือไปเทเลแกรมนะครับ ก็จะนี่นะครับ ก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ โอเคสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคเมื่อกี้เว็บเด้งออกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 1 LTC จะอยู่ที่ 148 US ดอลลาร์นะครับ ตอนนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นการฝากนะครับ ตรงนี้จะเป็นการถอน เพื่อนๆมาดูหน้าแรกตรงนี้ก็จะเป็นการลงทุนซ้ำนะครับ ก็คือเอาเหรียญที่เรามีอยู่ทั้งหมดตอนนี้นะครับ ไปแปลงเป็นกำลังขุดนะครับ ตรงนี้ โอเคก็ กำไรต่อวันเราจะได้อยู่ประมาณนี้ที่เขาบอกนะครับ โอเค มาดูวิธีการถอนนะครับ วิธีการถอนให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาจากแถบซ้ายมือนะครับ ลงมาสุดข้างล่างจะเจอคำว่าการถอนนะครับ ก็เขาบอกว่าถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.01 นะครับ Satoshi LTC เขาบอกคุณต้องมีกระเป๋าบัญชี เงินเดียวกับไอ้นี่เราลองคลิกมาดูตรงนี้นะครับ ปุ๊บอย่างนี้ แล้วเราก็ลองกลับมาดูในหน้าเว็บ โอเคก็ขึ้นอย่างนี้ ก็เดี๋ยวผมจะมาลองถอนเหรียญของผมมีทั้งหมดอยู่ที่ 13,205 Satoshi LTC นะครับ วิธีการถอนเราก็กดถอนอย่างนี้นะครับ ก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.01 นะครับ ก็นี่นะครับจำนวนขั้นต่ำที่ต้องมีอย่างน้อย 0.01 Satoshi LTC นะครับ เว็บนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็ถ้าเว็บนี้ถอนได้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตการถอนให้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งรอบนะครับ โอเค หน้าเว็บก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์กระเป๋าของเรานะครับ ออกจากระบบอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นของการฝากนะครับ ของการฝากก็คือขั้นต่ำคือ1 hash นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการซื้อ อย่างสมมติเพื่อนๆจะเอา1 hash เพื่อนๆก็ ต้องจ่ายอยู่ที่ 0.0005 Satoshi LTC นะครับ ประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆจะเอาเป็น 10 เพื่อนๆก็ต้องจ่ายอยู่ที่ 0.005 นะครับ อย่างสมมติเป็น 100 100 ก็จ่ายอยู่ที่ 0.05 Satoshi LTC นะครับ ประมาณนี้ โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ เว็บนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยได้มีอะไรมาก ตรงนี้ข่าวสารก็เข้ามาดูก็ได้นะครับ ว่าเขาอัปเดตอะไรมามั่งนะครับ ในเว็บนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอย่างน้อยที่บอกอะไรดำเนินการอย่างนี้นะครับ เว็บก็จะอัปเดตเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมก็คือหน้าแรกนะครับ ตรงนี้ก็เพื่อนๆลองคิดกำไรดูก็ได้ เพื่อนๆมีอยู่กำลังขุดอยู่ที่5 แฮชนะครับ ก็ต่อวันเราจะได้อยู่ที่ 5,000 ซาโตชินะครับ ก็ 1 สัปดาห์อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ เขาก็จะบอกเรานี่นะครับ 0.020025 นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นคำนวณรายได้นะครับ ประมาณนี้ เว็บนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ